โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดี <coughs> คุณพี่ชลดานะครับ อ่าวันนี้นะครับได้นำรถ รถเอ่อฟอร์ดสี่ประตูคันนี้นะครับ มาส่งให้ถึงมือคุณพี่ชลดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อเดินทางจากโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับกระบี่มือหนึ่งเรื่องรถยนต์มือสองนะครับ มาถึงที่เอ่อ อะไรชุมพลภักดี
อำเภอภักดีชุมพล
อำเภออำเภอภักดีชุมพลนะครับ จังหวัดชัยภูมินะฮะมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ <coughs> โทษครับ อยากอยากให้คุณพี่ชลดาเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับเลือกซื้อรถคันนี้ยังไงครับผม
ขอจะตัดสินใจเลือกซื้อเพราะว่าได้ดู คลิป ของคุณชวิต นะได้ออก เอ่อเกี่ยวกับรถคันนี้ที่และอีกอย่างหนึ่งเห็นแกใช้ด้วย ก็เห็นแกบอกว่าแกใช้
อ๋อครับผม ครับ
ก็แล้วและแกก็ใช้จริงๆแหละเพราะว่าลูกน้องที่ทำคลิปภายหลังมาก็บอกว่าเอ่อคุณชวิตใช้
ครับ
นะคะเซลล์ก็บอกว่าใช้ก็แสดงว่าแกใช้และแกไม่มีปัญหานะคะเออไม่งั้นถ้ารถมีปัญหาแกคงไม่ใช้
ครับ <laughs> ครับ
เออก็เลยตัดสินใจตรงนี้แหละค่ะ
ได้ครับผม ก็เอ่อคันนี้ก็เป็นรถที่ดีนะครับ เป็น Ford Ranger สี่ประตูตัวยกสูงนะเลขไมล์แค่ห้าหมื่นโล
ห้าหมื่นห้า
นะห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้า
ก็ขับดีมากนะฮะเอ่อคุณพี่ชลดาเนี่ย ซื้อสดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซื้อสดแล้วคุณพี่แล้ว
ซื้อสด
ดูรถจากที่ไหนครับผม
รู้จักใน YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ
อ๋อใน YouTube Facebook
เพจ Facebook
ครับคุณพี่ชลดาก็เป็น เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ที่ดูติดตามเรา เป็น เอฟ ซีท่านหนึ่ง
มาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับผมแล้วก็ซื้อสดคันนี้นะฮะซื้อซื้อรถโดยไม่เห็นรถเลยนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อดูจากในในคลิปใช่ไหมครับ
ค่ะแค่ดูจากคลิปที่คุณชวลิตใช้แค่นั้นนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็เอ่อแล้วก็แกก็เอ่อลงคลิปขายขายรถคันนี้ค่ะ
ครับ แล้วเป็นเป็นไงบ้างในคลิปกับตัวจริงเนี่ยต่างกันไหมครับ
เออก็ ดูดูตรงนี้สวยดีค่ะสวย
สวยถูกใจนะครับ
เอ่อแต่ว่าในดูในคลิปดูใน ยูทูบ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ๋อครับ
อันนี้อันนี้ชัดค่ะ
ครับ ก็สวยตรงปกนะครับ
ตรงปกค่ะชัดอยู่ค่ะ
เอ่อตรงปกก็ถูกใจ ก็ก็ขอขอบคุณคุณพี่ชลดามากนะครับ ที่ไว้วางใจในทีมงานรถบ้านคุณชวลิตนะครับ อันนี้ก็ เอ่อมาส่งมอบความสุขให้คุณพี่ชลดานะ ยังไงก็ใช้รถคันนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ เอ่อคุณชลดามีอะไรอยากจะฝากบอกคุณชวลิตไหม
อ่า ก็ตามที่ดูแล้วคุณชวิตเอ่อ ลักษณะแกเหมือนเอ่อคนจริงใจ
ครับ
อ่าเราเราติดตามดูเพราะว่าเราเราเคยดูมาหลายเต็นท์แล้วนะคะหลายเต็นท์นั่นก็คือ
ครับ
เราเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราถูกใจเอ่อตรงเนี้ยเจ้าของเต็นท์ตรงเนี้ยเจ้าเจ้าของเต็นท์ชวลิตนี่แหละเราชอบนะคะเพราะว่าดูจากคนขายด้วยนะคะอ่า
ครับ อ๋อ ดูดูบุคลิกคนขาย
อ่าดูจากบริคนขายแล้วการพูดแกการพูดการจาแกพูดแบบคนจริงใจค่ะ
ครับ อ๋อจริงใจเชื่อถือได้นะครับ
ค่ะ
งี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่ชลดามากนะครับ ขอบคุณมากแล้วโอกาสหน้าได้มีโอกาสรับใช้คุณพี่ชลดาครั้งต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ